ยินดีต้อนรับสู่รายการ ChickenGamie ครับ มารับชม 10 อันดับหมาที่คนนิยมเลี้ยงที่อันตรายที่สุด แน่นอนครับว่าสุนัขเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์รักเจ้าของ เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของพวกเรา มันน่ารักแข็งแรงปราดเปรียวว่องไวแต่ด้วยความที่สุนัขเป็นสัตว์สังคมที่รักเจ้าของและหวงถิ่นที่อยู่ของมันมาก มันจึงเป็นอันตรายต่อคนแปลกหน้า แม้แต่เจ้าของเอง สุนัขบางพันธุ์นั้นมีความก้าวร้าวสูงมากครับ ยิ่งต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง ถ้าจะรับสุนัขเหล่านี้มาเลี้ยงไว้ในบ้าน โดยเฉพาะบ้านที่มีเด็กและคนแก่ มาดู 10 อันดับท็อป สุนัขที่ต้องระวังถ้าต้องไปเข้าใกล้กับพวกมัน อันดับที่ 1 พิทบูล พิทบูลนั้นนะครับเป็นสุนัขพันธุ์อันตรายที่สุดในโลกสายพันธุ์หนึ่ง ซึ่งถูกห้ามเลี้ยงไว้ในหลายประเทศทั่วโลกเพื่อป้องกันอันตรายจากความบ้าพลังของมัน ดูกล้ามของมันสิครับท่านผู้ชม ด้วยพลังความแข็งแกร่ง และความบ้าพลังบวกกับรูปร่างสันทัด จึงไม่แปลกใจนักที่มันจะยืนหนึ่งถ้ามีการต่อสู้กัน ดังนั้นผู้เลี้ยงจึงต้องฝึกฝนพวกมันและคุมพวกมันให้อยู่ในคำสั่งให้ได้ครับ เพราะมันเป็นสายพันธุ์ที่อันตรายและชอบใช้กำลัง เคยมีบันทึกการศึกษาที่เผยแพร่ในปี 1991 พบว่า 94% ที่เด็กถูกโจมตีด้วยพิทบูนั้น ไม่ได้เกิดจากการถูกยั่วยุแต่อย่างใด หมายความว่ามันชอบล่าใครก็ตามที่ดูแล้วอ่อนแอกว่ามัน โดยพื้นฐานของสุนัขพันธุ์นี้นะครับ เป็นสุนัขที่มีนิสัยของนักล่า ดังนั้นคุณอาจจะต้องคิดให้รอบคอบก่อนที่จะรับพิทบูมาเป็นสัตว์เลี้ยง อันดับที่ 2 ครับ ร็อตไวเลอร์ ตามข้อมูลที่จัดทำโดยศูนย์ควบคุมและป้องกันโรค CDC ของสหรัฐนะครับ ร็อตไวเลอร์ได้ชื่อว่ามันทำร้ายคนจนเสียชีวิตมากที่สุด ข้อมูลจากการถูกสุนัขกัดในสหรัฐระหว่างปี 1993 ถึงปี 1996 บ่งบอกว่าอัตราคนที่ตายเพราะเจ้าร็อตไวเลอร์มีมากกว่าครึ่งของสุนัขพันธุ์ทั่วไป มันบ่งบอกได้ชัดเจนถึงความก้าวร้าวของสุนัขสายพันธุ์นี้ครับ อีกทั้งการกัดของร็อตไวเลอร์นั้นสามารถวัดได้ถึง 1,460 นิวตัน กรามของมันแข็งแกร่งทรงพลังอย่างน่าเหลือเชื่อ อันดับที่ 3 เยอรมันเชฟเฟิร์ดนะครับ เรามักจะเห็นในทีวีว่าสุนัขพันธุ์เยอรมันเชฟเฟิร์ดเป็นสายพันธุ์ที่ฉลาดฝึกง่าย เหมือนมันจะอยู่ในโอวาทที่ดี ไม่ค่อยดื้อ แต่ด้วยความที่มันกัดหนักนี่แหละครับ ที่เป็นอันตรายอย่างที่สุด มีงานวิจัยหลายชิ้นที่พิสูจน์ว่าสุนัขสายพันธุ์เยอรมันเชฟเฟิร์ดมีแนวโน้มที่จะโจมตีสุนัขตัวเล็กก่อน และเมื่อพวกมันโจมตี มันจะโจมตีด้วยการกัดที่มีแรงมากกว่า 1,060 นิวตัน นี่เป็นเหตุให้เยอรมัน เชพเพิร์ดถูกใช้เป็นสุนัขตำรวจ ไม่ใช่แค่โจรผู้ร้ายที่ต้องหวาดกลัว ยิ่งถ้าเลี้ยงไว้เป็นสุนัขเฝ้าบ้านยิ่งต้องระวังอย่างที่สุดโดเบอร์แมน พินสเชอร์นะครับ โดเบอร์แมนเป็นสายพันธุ์ที่ไม่มีข่าวทำร้ายเจ้าของ แต่ด้วยความที่มันซื่อสัตย์หน้าตาไม่ดูก้าวร้าวเหมือนตัวข้างต้น แต่กับคนแปลกหน้าหรือโจรผู้ร้ายแล้วนะครับ มันอันตรายอย่างยิ่ง ด้วยรูปร่างที่ปราดเปรียวดูวิ่งเร็ว ถ้าฝึกเป็นสุนัขนักล่าแล้วย่อมเป็นอันตราย ถึงแม้ว่าเราจะเลี้ยงจนมันเชื่องไว้ใจมันแล้ว เราก็ไม่อาจจะปล่อยให้มันอยู่ลำพังกับคนที่มันไม่คุ้นเคยมีรายงานกรณีที่โดเบอร์แมนกัดคนตายเหมือนกันครับ ในสหรัฐอเมริกาซึ่งเกิดขึ้นในปี 2011 มีรายงานว่าเจ้าโดเบอร์แมนฆ่าเจ้าของซึ่งเป็นเพียงหญิงชราคนหนึ่ง แค่รูปร่างที่ใหญ่โตบวกกับกล้ามที่แข็งแรงของเจ้าบลูมาสทิฟนี้นะครับ ก็ทำให้ผู้บุกรุกกลัวจนไม่กล้าเข้าใกล้มันแล้ว มันเป็นสุนัขตัวใหญ่ พวกมันสามารถเติบโตได้สูงถึง 130 ปอนด์ เจ้าของที่จะฝึกบลูมาสทิฟนั้นจึงต้องแข็งแรงตัวใหญ่พอสมควรที่จะเอาเจ้าพวกนี้ให้อยู่นะครับ โดยทั่วไปแล้วสายพันธุ์นี้ถูกใช้เป็นสุนัขอารักขาเนื่องจากความก้าวร้าว และกระหายการต่อสู้ของพวกมัน ดังนั้นหากใครต้องการสุนัขที่สร้างความหวาดผวาให้แก่ผู้บุกรุกแล้วนะครับ เลือกเจ้าสุนัขบลูมาสทิฟสักตัวไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน สุนัขวูล์ฟไฮบริดนะครับ มีคนอยากผสมข้ามสายพันธุ์ เอาหมาป่ามา breed ใหม่ให้เป็นหมาบ้าน แต่ยังคงหน้าตาเหมือนหมาป่าไม่มีพิษ ไม่สามารถคาดเดาพฤติกรรมของสุนัขพันธุ์นี้ได้เลย ถึงรูปร่างจะไม่ล่ำและไม่ใช่สายพันธุ์ที่บุกชนอย่างบ้าพลัง ด้วยความที่มีสายเลือดของสุนัขป่าจึงคาดเดานิสัยใจคอไม่ได้เลย ในหลายรัฐของสหรัฐอเมริกามีการใช้มาตรการด้านความปลอดภัย เพื่อป้องกันสุนัขที่ผสมข้ามสายพันธุ์กับสัตว์ป่าอย่างผิดกฎหมาย ระหว่างปี 1979 ถึง 1998 CDC ของสหรัฐจากความอันตรายที่มันทำร้ายคนถึงตาย มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิต 14 รายในสหรัฐอเมริกาที่เกิดจากหมาป่าลูกผสมพันธุ์นี้ เจ้าบ๊อกเซอร์ครับ บ๊อกเซอร์เป็นสุนัขพันธุ์ดุ มันอาจจะน่ารักสำหรับเราแต่ไม่น่ารักสำหรับคนแปลกหน้าเลย ดูกรามที่ใหญ่โตของมันสิครับ มันเป็นสุนัขสายพันธุ์ที่พัฒนามาเพื่อขย้ำมากกว่าจะเลี้ยงไว้เพื่อเอามานอนเล่นกับลูกๆของเรา และมันเคยถูกใช้เป็นสุนัขจู่โจมและอารักขาในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เพราะพลังกัดและความรวดเร็วของมันนั่นเอง เรื่องการดูแลรักษาความปลอดภัยก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยม อยากได้สุนัขเฝ้าบ้านที่ดุโหดต้องเลือกบ๊อกเซอร์ เพราะว่ามันเป็นสุนัขอารักขา มีกรามที่แข็งแรง มีพลังกัดสุดหนัก แต่อย่างนั้นมันก็อันตรายไม่ใช่แค่กับโจรผู้ร้าย แม้แต่เจ้าของก็ต้องระมัดระวังนะครับ มีข่าวว่าบ๊อกเซอร์ได้จู่โจมใส่เจ้าของในขณะที่เขาพยายามจะยุติการต่อสู้ระหว่างบ๊อกเซอร์กับสุนัขตัวอื่นของเขา จนทำให้เจ้าของถูกกัดเสียชีวิต สุนัขพันธุ์เกรทเดนครับ ขนาดตัวที่ใหญ่ของเจ้าเกรทเดนทำให้มันเป็นสุนัขที่อันตรายสายพันธุ์หนึ่ง โดยเกรทเดนเพศผู้ที่โตเต็มที่นั้นสามารถเติบโตได้สูงถึง 86 เซนติเมตร และมีน้ำหนักมากอย่างเหลือเชื่อถึง 200 ปอนด์ ถ้าเกรทเดนถูกดูแลอย่างดี มันจะกลายเป็นยักษ์ที่อ่อนโยน แต่อย่างไรก็ตามครับ อย่าไปให้มันกัดจะดีกว่า เพราะยิ่งตัวใหญ่ฟันก็ยิ่งใหญ่ตามไปด้วยเช่นกัน สุนัขพันธุ์เชาเชาครับ ตอนเด็กๆก็น่ารักขนปุยดี พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาไงตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิม มันไม่น่ารักสำหรับคนแปลกหน้านะครับ แถมดุร้ายเสียด้วย ใครจะเลี้ยงเชาเชาต้องศึกษาให้ดีๆ เชาเชาเป็นสุนัขม้าพันธุ์ใหญ่ที่ต้องการเอาใจใส่จากเจ้าของ มิฉะนั้นพวกมันจะเติบโตเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ไม่ดีและก็มีความก้าวร้าว เชาเชามีชื่อเสียงอีกอย่างว่าหมาสิงโตอ้วน เชาเชามีทักษะในการแยกแยะคนแปลกหน้าได้ดี บางครั้งพวกมันอาจจะปกป้องเจ้าของมากเกินไปได้เช่นกัน สุนัขพันธุ์นี้จัดเป็นสุนัขที่มีความเสี่ยงสูง รูปร่างขนาดนี้ทำร้ายคนสาหัสแน่ๆ ถ้าไปยุ่งกับมัน ผู้เลี้ยงจึงต้องเอาใจใส่เป็นอย่างดีครับ และต้องให้พวกมันได้ออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มันได้ปลดปล่อยความดุร้ายและความบ้าพลังของพวกมัน สุนัขพันธุ์สุดท้ายครับ บูล เทอร์เรีย หน้าตาของมันดูเหมือนหมาจ้อย เรานึกว่าหมาที่หน้าคล้ายวัวจะเป็นสัตว์รักสงบ เผลอๆชอบกินหญ้า แต่ไม่ใช่กับบูล เทอร์เรีย เพราะสุนัขพันธุ์ดุนี้นะครับ เป็นอันดับหนึ่งในด้านกล้ามเนื้อติดมันแบบปอนด์ต่อปอนด์ นั่นบอกเราว่าบูล เทอร์เรียเป็นสุนัขที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษ มันไม่สามารถนั่งอยู่เฉยๆได้นานๆได้มากหรอกครับ เพราะร่างกายมันกระหายที่จะออกกำลัง อีกทั้งหัวรูปไข่ขนาดใหญ่ของพวกมันไม่ได้สร้างมาเพื่อให้คนลูบหัวเล่น หากแต่เป็นโครงสร้างที่เหมาะสำหรับการต่อสู้ครับ สายพันธุ์นี้เป็นที่รู้กันดีว่ามันกัดเก่งมาก สัตว์เล็กๆมักไม่รอดนะครับ ถ้าโดนมันขย่ำ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ 10 อันดับหมาพันธุ์ขย่ำที่เราชอบจะเลี้ยงไว้ในบ้าน อย่างไรก็ตามถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆดีๆ ออกมาต่อเนื่องให้เราได้ชมกันตลอด ไว้พบกันใหม่กับคลิปของ ChickenGamie ได้ในอาทิตย์หน้าครับ สวัสดีครับ